นี่เป็นเคียงกับหัวหาดกบครับให้มันก็ใส่ตุ่มนะครับ
เอาคนคน
นี่ครับ
เออ เอ้ยผมต้องเขาเนี่ยบดีหนองสิบ่ เอาสองทางเลยบ่ อะไรต่อ
ใบไม้ครับ
สูตรนี้ช่วยเล่นบ่นี่ ครับหลังจากผ่านไปครับ ทดลองมึงครับ ตุ้มกบ เอาไปเคียงใช่ครับผม ไอ้ขนาดนี้แหละซ้ำนิ้วโป้นี่พี่น้อง ใส่ลงไปเลยใส่ไปง่ายๆเลย ปลาเค็งก็ดิ้นตะแตะตะแตะเบิดขึ้น กบได้ยินเสียงก็สิมาเลยครับเฮาก็ออยเงียด้วย หัวอาหารกบครับนี่ ใส่หูลงไปครับ เอาเรียบร้อยแล้วครับพี่น้อง เรียบร้อยแล้วครับมึงใกล้ๆครับ คือไว้เปลี่ยนดีไว้ โอ้วิชาตัวกบ ครับ
ตอนต่อไปจะเป็นการเอาปลาเค็งใส่ครับเอาเนื้อ
อืม
นี่ครับเขาก็มาหมุนแวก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 รอ ไอ้กบครับ
โอ้กบปริมาตามเสียงบ่
ครับ
กบไปบ่นี่เอากบลองดูเป็นไง โอ้วิถีชีวิตแบบบ้านๆอีกหน่อยครับ สมาชิก โอ้เอาแข่งกัน นี่หลังที่สี่ ใส่เรียบร้อยแล้วบ่ปลาเค็ง
เรียบร้อยครับ
เออเอาเอาไปไป มือนี้เขาสิใส่ทั้งเบิดจากหลัง
หาแล้วครับ
หาหลังผ่านไปแล้วสี่ อันนี้หลังสุดท้ายเห็นบ่นี่ โอ้หลังสุดท้ายของของผู้ใดนี่ ว่าเอาลองใส่ปลาเค็งบ่หมูจงไว้ให้บ่ล่ะปลาเค็ง
โอ้ย โอ้ย
ไปปล่อยลงสาเด้อ แบบ หาแล้วไปบ่นี่ เฮ็ดไดต่อบ่นี่ ใส่
ใส่เงี้ยกบครับ
บ่ใส่ไงกบ โอ้ เรานายพรานหลังจากเลิกเรียน โอ้เอา มื้ออื่นไผหมานบ่หมานฮู้จักกันเลยไปมื้ออื่นเช้ายามแต่เช้าเด้อ
ครับ ยามกบครับ
ยามกบ ยามตุ้มบ่ เอาไปลองไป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 พากูไปยามมึงดู โอ้ยังได้มันบ่เปิดมึงดู โอ้รุ่นรุ่นรุ่น นี่บ่ หลังนี้หลังนี้บ่มีโอ้เอาล่างออกหลังที่สองบ่ ใส่ใส่โอ้มึงดู โอ้ปิดไว้ปิดไว้ โซ่โซ่โซ่ โอ้กบไงครับกบไงโอ้มันมัน โอ้ตัวบักไงครับพี่น้องตัวบักไง ใส่มึงดู ตรงนี้มีสองตัวพี่น้อง โอ้สองตัวโอ้หลังที่สามมีสองแต้ม โอ้สุดยอด นั่นสิของนายบอสบ่ ใส่ยามมึงดูมีบ่ มีกบบ่
มีครับ
โอ้หลังที่สี่กับหมาด้วยกัน หลังนี้แห้ว ศูนย์แต้มไม่ได้อีปู เอา หมานบ่เออ โอ้ เอากินมึงดูมีกบบ่ มีบ่
มีครับ
บ่มีมีแต่ปลาเข็งคือเก่า โอเคแห้วไม่มีแต้มไปเอ้า เธอเฮ็ดหยังบ่นี่
เก็บผักกระแยงครับ
เก็บไปเฮ็ดหยัง
กบครับ
อ้อมกบบ่เอาเก็บเก็บมาเก็บมา โอ้ปลาผักกระแยงพี่น้อง เอาใส่มารวมยอดบังดู เล็กตัว ได้สามตัววันนี้ได้สามตัว นี่นี่เออเอาไว้นี่ละ สามโอ้อันนี้สองอันนี้สอง กับตัวใหญ่อีกตัวหนึ่งบ่ โอ้เพียบักไงเลยเพียพี่น้อง โอเค มื้อนี้ได้ตัว
สามตัวครับ
เออดีได้กับข้าวกินแล้วบ่เฮาบัดนี้ ไป